โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็จะมาชิมยำไข่เค็ม แล้วก็ผักบุ้งที่เพาะเองค่ะ เพิ่งเอาออกมาจากตู้เย็นสดๆเลย แล้วก็นี่ค่ะยำ หน้าตาผักบุ้ง รสชาติก็โอเคนะคะ ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มดองเองนะ ทุกอย่างทำเองทุกอย่างเลย ทำเองดองเองเพาะเองกินเอง เดี๋ยวเราจะมาชิมดูว่า รสชาติมันจะอร่อยขนาดไหน มาดูความกรอบของผักบุ้งก่อน กรอบเยอะเลยทีเดียว กรอบ ความเผ็ดอยู่ตรงที่ส่วนของว่าใส่ขิงเพิ่มลงไป ลดพริกลงมานิดนึงนะคะ เพราะว่าปกติแล้วก็ไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่ ใส่ขิงแทนนะ แล้วก็มะเขือเทศธรรมดา ใส่พริกใส่น้ำปลา ก็ลองชิมดูค่ะ ตามรสชาติที่ชอบเลยนะ ชอบยังไงทำแบบนั้น ไข่เค็มเข้าท่าค่ะ 2 อาทิตย์ครึ่ง ก็ได้ทานละ ผักบุ้งนี่ก็แค่ 7 วันเองค่ะ ผักบุ้ง 7 วัน 7 วันตั้งแต่เพาะ ตั้งแต่แช่น้ำเม็ด จนถึงได้เก็บเกี่ยวอะค่ะ 7 วันพอดีเป๊ะ อร่อยดีค่ะ กรอบค่ะ อร่อย จานนี้นี่ถือว่าแพงมากเลยนะคะ ไม่ใช่แพงด้วยมูลค่า แต่มันแพงตรงที่ว่า จนกว่าเราจะได้อาหารจานนี้มาเนี่ย มีความรู้สึกว่าทำการบ้านมาเยอะเลย แต่ด้วยความอร่อยของมันนี่คุ้มนะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆลองทำดู อร่อยจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ